เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Deck Meta ใน Premium Format ใน Card White Vanguard ช่วงแรกกันนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ชุด VBT01 ไปจนถึง VBT02 ก็จะมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ก็จะเป็น VBT01 VEB01 VEB02 แล้วก็ VBT02 นั่นเองครับ ผมได้รวบรวมสถิติทั้งหลายมาจากการแข่งต่างๆ ในช่วงปี 2018 นะครับของต่างประเทศนั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมขอกล่าวก่อนถึง deck ใน G format ที่เราคุ้นเคยกันในตอนนี้ที่สามารถนำไปเล่นกันใน Premium Format ในอนาคตกันได้นะครับ ก็ deck แรกที่เราจะรู้กันเลยก็จะเป็น Gear Chronicle Zodiac Time Beast deck นี้ก็จะอยู่ได้เพียงแค่ช่วงแรก ๆ ก็จะเป็นประมาณช่วง VBT 01 กับ VEB 01 เพราะหลังจากนั้น deck อื่นก็จะ power creep ไปเยอะมากแล้วครับ อีก deck ก็จะเป็น deck ของ Shadow Lua แต่มันจะกลับมาในช่วงของ VBT 02 ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันก็ได้ของ support มาจาก deck Blaster Dark นั่นเองครับ ต่อมาอีก deck ที่ยังไม่เข้าไทยเรา ซึ่งก็จะเข้าช่วงธันวาในปีนี้ก็จะเป็น deck ของ Bermuda Triangle นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 สายหลักๆ ก็จะเป็นสาย Rivia ซึ่ง Rivia นี่เองก็ยังใส่อันจูอยู่นะครับ แล้วก็อีกสายก็จะเป็น Coral Coral นี้ที่ได้เห็น deck list ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใส่ Coral ล้วน ไม่มีอันจูไปปนนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นอันจูล้วนนะครับ ก็จะเน้นการใส่ของ support ของสายชูชูเข้าไปด้วย เพื่อปั๊มพลังของมันนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เซตแรกนะครับ ก็จะเป็นเซต VBT01 ก็จะมีทั้งหมด 4 clan ที่ได้รับการ support ในเซตนี้นะครับ ก็จะมี Royal Paladin Oracle Think Tank Kagero แล้วก็ Nova Grappler ครับ ในเซตนี้ deck ที่ได้เห็นผลงานได้ชัดมากที่สุดก็จะเป็น Oracle Think Tank นะครับ ก็ตัว deck นี้ก็จะเน้น combo ในเรื่องของตัวกวางใหม่ แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็น combo หลักๆของมันก็จะเป็น Silent Tom เล่นคู่กับ Ishikishima ก็จะเป็น combo สั่งตายเลยก็ว่าได้ ก็เนื่องจากว่ามันห้ามการ์ดไปซะหมดทุกอย่างเลย ตั้งแต่เกรด0 Sentinel ไปยัง G Guard ครับ ส่วน deck ที่เหลือก็จะมีเป็น Kagero Kagero ตอนนี้ยังเบาสู้ชาวบ้านไม่ได้ Nova Grappler ก็เช่นกัน ส่วน Royal Paladin ก็จะมีเห็นอยู่บ้าง เนื่องจากว่าจะมีการ spam ride ด้วย skill เกรด2ได้ด้วย ซึ่งจะการ ride ใน Premium Format นี้ หลังจากที่เรารู้กันว่ามันจะให้ Gift Marker ใช่ไหมล่ะครับ มันก็สามารถสร้างความได้เปรียบให้กับ deck Royal Paladin ได้มากครับ เนื่องจากตัว Royal Paladin เองก็เป็น deck ที่มีความมั่นคง สามารถ search ได้มากอยู่แล้วครับ งั้นเรามาต่อกันที่เซตต่อไปก็จะเป็นในเซตของ VEB01 นะครับ ในเซตนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 clan นะครับ ก็จะมีเป็น Tachikaze Spike Brothers แล้วก็ Mega Colony นะครับ ซึ่ง Tachikaze นี่ก็จะมี mechanic ใหม่ก็จะเป็น Equip Gauge ก็ถ้าคิดง่ายๆก็เหมือนกับการที่เพิ่ม soul ให้กับ rear guard ได้นั่นเองครับ แต่การที่ rear guard จะมี gauge มากหรือว่าการวาง soul มากนั้น ก็จะสามารถความได้เปรียบเสียเปรียบให้กับ Tachikaze นั่นเองครับ ก็ต่อมาก็จะเป็น deck Spike Brothers deck นี้หลังจากที่เซตนี้ออกมาก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าเนื่องจากตัว deck Spike Brothers เองก็จะเป็น deck ของ Force นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มพลังของ deck ได้อย่างมากนะครับ สายที่เป็นที่นิยมก็จะเป็นสาย G b 8และสายปกติเน้น ride ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็น deck ของ Mecha Colony นะครับ deck combo หลักๆ ก็จะเป็น combo Soar นะครับ ซึ่งจะจิ้มให้กับ Antlion ที่ถูก boost โดย Phantom Black นะครับ ซึ่งแถวนี้ก็จะห้ามการ์ดไปเยอะมากครับ งั้นเรามาต่อกันที่เซตต่อไปก็จะเป็นเซตของ VEB02 นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะมี 3 clan เช่นกันนะครับ ก็จะมี Aqua Force Dimension Police แล้วก็ Grand Blue ครับ Deck Aqua Force ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากจะมีสายที่สายโบราณที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีถ้าเล่นกันช่วง Limit Break ก็จะเป็นใน deck ของ Ripple ซึ่งเป็นสายกักเกรนนั่นเองครับ ก็มันได้รับของ support มาใหม่ในเซตนี้ก็เสริมพลังให้กับ deck Ripple เป็นอย่างมากครับ ก็จะเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็น deck Dimension Police deck Dimension Police ในขณะนี้ก็ยังไม่เก่งมาก ต้องรอในเซตในอีกอนาคตอันไกลที่จะมาเสริมใน deck ของมัน แล้วก็รอในเรื่องของ Premium Collection ที่จะมาเสริมของมันนะครับ deck สุดท้ายของเซต VEB02 ก็จะเป็น Grand Blue นะครับ Grand Blue นี้ถึงแม้ในเซตนี้จะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่มันก็ยังเก่งมากอยู่ดี เนื่องจากการ์ดเกรด 3 ใบใหม่ก็คือ Skull Dragon ที่คล้ายๆกับปลาวาฬที่หลายคนรู้จัก แต่ว่าจะแรงกว่าเป็นอย่างมากครับ ก็คือตัวนับ drop เพิ่มพลังนั่นเองครับ แล้วก็จะเล่นเป็น combo เมกิโดนั่นเองครับ spam Skull Dragon ทั้งบอร์ดแล้วก็ตีเป็น wave ต้องใส่ตัว Night Mist เกรด 3 ด้วยนะครับ แต่ deck นี้จะเริ่มเก่งมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ Premium Collection ออกก็จะเป็น King Obadiah ออกมาก็คือผีของ deck นี้ที่จะสามารถ search การ์ดใน deck เพื่อส่งลง drop ทำให้เราสามารถเลือก Resource ที่จะใช้งานได้เลยครับ งั้นเรามาต่อที่เซตสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเซต VBT02 นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะมี 4 clan ก็ได้แก่ Shadow Paladin Murakumo Dark Irregulars แล้วก็ Pale Moon ครับ Shadow Paladin ในเซตนี้ deck ลูวาดก็กลับมาบูมอีกครั้ง เนื่องจากก็จะมีการ์ด support deck Shadow Paladin ก็จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ หลังจากเซตนี้ออกมา เพราะว่าก็จะได้เสริมในเรื่องของ Blaster Dark ตี2ไดก็สามารถแห่ได้ตั้งแต่ต้นเกม สร้างความได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกม ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ Shadow Paladin ในตอนนี้มันขาดไปครับ ต่อมาก็จะเป็น deck มุราคุโมะ deck มุราคุโมะของพรีเมียมมันไม่ work คือสู้ deck อื่นไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าใน Standard ก็คือมุราคุโมะมีความเก่งมาก งั้นเรามาต่อกันที่ Dark Irregulars deck นี้จะเป็นตัวที่เป็น Meta Defining Deck ก็ว่าได้เลย เป็น deck ที่กำหนด meta เลยก็ว่าได้ครับในช่วงนี้ คนก็จะนิยมไปเล่นกันใน deck ของ NLK Loop หรือว่า No Life King Loop เน้น ride van ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตีจนตายก็จะเน้นแบบ one turn kill กันนะครับ ก็หลายๆคนก็ยังไม่รู้กันนะ ก็ถ้าจะเก็บกันก็เก็บ Yellow Bolt กันตั้งแต่ตอนนี้กันนะครับ ตั้งแต่ราคายังไม่พุ่งกัน งั้น deck สุดท้ายก็จะเป็น Pale Moon นะครับ Pale Moon ปัจจุบันก็ยังไม่เก่งมาก ก็ต้องรอในอนาคตก็จะเป็นสายลูเคียเพิ่มมา แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นที่จะไปสู้ชาวบ้านเขาอยู่ดี ก็เราก็ต้องดูเซตเสริมของ Pale Moon กันในอนาคตกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน มีเรื่องข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ มีอะไรจะแนะนำก็บอกมาได้ งั้นขอโปรโมทแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ของเพจของเพจ Crimson นี่แหละครับ ก็จะเป็นของ Facebook นะ ถ้าใครมีเรื่องสงสัยหรืออยากจะถามอะไรส่วนตัวก็ทักทางเพจไปได้เลยนะครับ อีกอย่างนะครับ ผมก็อยากจะถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าผมจะเปิดรับ donate ไม่ทราบว่าจะมีใครสนใจไหมก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าสนใจแล้วอยากจะให้มีการเปิดรับ donate ทางด้านไหนดีครับ จะให้เป็นแบบ Patreon แบบที่ผมสามารถปล่อยคลิปล่วงหน้า แล้วก็ให้คนที่เป็นสมาชิกของ Patreon ผู้ donate นี่สามารถเข้าไปดูคลิปก่อน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันไหม หรือว่าจะให้เป็นการโอนโดยตรง ซึ่งผมก็รู้สึกว่าถ้า Patreon น่าจะดีกว่าเนาะ แต่ว่าก็เป็นยังไงก็บอกกันมาด้วยเลยนะครับ ถ้าสนใจ งั้นสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ